แต่ตั๋วเจ้าของนี่เป็นยอดของการตั๋ว <laughs> โกหกตัวเองเป็นยอดของการตัวโกหกนะ ดูมันตรงๆ เห็นมันตรงๆ ใจมันคิดอะไร มันเป็นอะไร มันอยู่เหนือหรือมันเป็นทาสของอะไร นี่ดูมันไปตรงๆ จะแก้มันยังไง เนี่ย มันเป็นจั่งซั้นได้ ฮะ มันมาเฮ็ดทรงคือเด้ บ่แม่นมีราคะทำทรงคือไม่มีราคะ มีโทสะทำทรงคือไม่มีโทสะ อยากได้ทำทรงคือไม่อยากได้ อันนี้ตั๋วเจ้าของเด้ พอตั๋วเจ้าของแล้วบัดนี้ บ่สามารถเรียนรู้ธรรมะได้นะ เห็นมันตรงๆ มันอยากได้หยัง เบิ่งมันคัก มันอยากได้หยัง มันอยากได้หยัง เอามาเฮ็ดหยัง ถามมันเบิ่งเป็นหยัง นะ เบิ่งมันให้มันเห็น เนี่ยเขาเรียกว่า จิตตานุปัสสนา เห็นความคิด เห็นความคิด นะ คันเกิดอารมณ์มาก็เป็นเวทนานุปัสสนา เห็นความรู้สึกนะ เนี่ย ตามรู้ตามเห็นทุกกระบวนการของกายของใจ โยมลุงทิพย์ โยมแม่สมบัติ โยมแม่เป็นคนนอนยากเจ้าค่ะ คันเฮาบ่ปล่อยวางจะแม่นมันยาก อาจารย์นี่ก็ยังว่า คิดได้ตลอด เป็นคนมักคิดนะ แต่ตอนนี้ก็ยังมักคิดอยู่นะ แต่ว่าคิดแล้วมันบ่ทุกข์ คิดแล้วมันวางเป็นนะ บ่แม่นว่าบ่คิดได้ ผู้เพิ่นบ่คิดก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเฮาเป็นนักคิดมาแต่น้อย หลายภพหลายชาติเฮาเป็นนักคิด พอเฮาเข้าใจธรรมแล้วเฮาก็คิดคือเก่า นี่ ฟังอย่างนี้ก่อน บางทีไม่ค่อยได้ฟังนะ แม้จะสบายแล้วไม่ถือมั่นแล้วนี่ คนชอบคิดก็คิดเหมือนเดิมนะ คิดเหมือนเดิม แต่ที่มันไม่เหมือนเดิมก็คือว่า มันวางความคิดได้ แล้วคิดแล้วก็ไม่ทุกข์ คิดเท่าไหร่ก็ไม่ทุกข์ เคยได้ยินไหม คิดเท่าไหร่ก็ไม่ทุกข์ มันก็เหมือนกับเราใช้ร่างกายเนี่ย ใช้ขาย่างนี่นะ เนี่ย ตอนเรามีกิเลส เราก็ยืนเดินนั่งนอนเหมือนเดิม พอหมดกิเลส ร่างกายก็ยืนเดินนั่งนอน อาการของใจเหมือนกัน รู้สึกนึกคิด บ่มีกิเลสแล้วก็รู้สึกนึกคิดคือเก่า แต่ว่ามันหังบ่คล่อง คิดก็คิดคือเก่าปานนี้ คิดแหละ อยากเซาคิดก็ได้นะ คิดไปปุ๊บ เซาคิด มา ซ้ำปิดโทรศัพท์เนี่ย ดับ ก็เซาได้ มันบ่คล่องได้ปานนี้ คิดอิหยังแล้วก็ คิดแล้วก็แล้ว บ่คล่อง ก็คือบ่ยึดในขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีอยู่แต่ไม่ยึดในขันธ์ห้า เหลือแต่ใช้ขันธ์ล้วนๆ ใช้ขันธ์ล้วนๆ บ่มีตัณหาอุปาทาน บ่ต้องย้านว่าคิดหรือบ่คิดได้ อันนั้นเป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้า ผู้เพิ่นบ่คิดนะ คือเพิ่นมีกำลัง กำลังฌานหลาย เพิ่นอาจสิบ่คิด แต่ว่าผู้คิดอยู่นี่คือบ่มีปัญหา คันบ่มีอุปาทาน คิดได้หมดคู่อย่าง คิดไป ยามนอนก็หลับจ้อยโลด อาจารย์นี่ นะ อยากหลับก็หลับเลย บ่ได้ยากนำไผเด้ นะ มันบ่คือแต่กี้คิดละค้าง แต่ก่อนคิดแล้วมันค้าง คิดแล้วมันค้าง อันนี้คิดแล้วก็เซาคิดก็แล้ว หายไปเลย สบาย ใช้งานความคิดได้อย่างอิสระ บัดนี้ เนี่ย เป็นอิสระในขันธ์ทั้งห้า